꽃향기만 남기고 갔단다.
โอเค ภายในคลิปนี้ผมจะมาสอนหาตั๋ว Vticket หรือว่าสกุลเงินใหม่ที่เข้ามาในอีเวนต์วาเลนไทน์นั่นเอง ก็จะเป็นสกุลเงินนี้นั่นเอง นี่เลย รูปหัวใจ และถ้าหากใครไม่มีเวลาเล่นหรือขี้เกียจฟาร์ม ผมขอแนะนำร้าน DdeedShop มีบริการรับฟาร์มและรหัสไก่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า คืน Grow a Garden Steal a Brainrot แล้วก็ The Force และอื่นๆอีกมากมาย แถมยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด game pass ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องนึงที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ เอ็ม วี ไอ พี เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น สาม เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย ก็ Vticket นี้หาได้ยังไงบ้าง หลักๆจะมีอยู่ สาม อย่างก็คือ จะทำได้จาก quest แล้วก็จะหาได้จากทางด้าน login รายวันนี่ผมจะ login รายวันอ่าได้ประมาณนี้ แล้วก็จะได้จากการที่เราตกปลาเลยนะ บอกตกปลาก็กระไรอยู่ ต้องบอกว่ายิงปลานั่นเอง ซึ่งปลาที่เราจะตกแล้วจะได้ก็จะเป็นทางด้านของคิวปิด อันนี้เลยที่ติดสถานะกลายพันธุ์ แล้วก็เป็นโลลี่เหมือนกัน ซึ่งคิวปิดผมบอกไปแล้วว่าคิวปิดมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีโอกาสได้ Vticket แล้วก็โลลี่มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีโอกาสได้ Vticket นะนะ แล้ว Vticket อันนี้เอาไปทำอะไรได้บ้าง ซึ่งหลักๆจะเอามาซื้อของเอ่อ merchant ตรงนี้เลย แล้วก็จะเอามาซื้อพวกปืน skin ต่างๆ อันนี้จะเป็น skin เอ่อหน้าไม้ที่ขายแค่ ห้าสิบ Vticket เองนะ ส่วนอันนี้ขาย ห้าร้อย Vticket ซึ่งผมก็อยากได้มากเลยอันนี้เดี๋ยวผมจะพยายามเก็บให้ได้แล้วกันนะ แล้วอันนี้ก็จะซื้อพวกเอ่อ potion ต่างๆ จะมีเอ่อ love potion แล้วก็ออกซิเจน จริงๆมันมีขาย artifact ตรงนี้ด้วยนะ แต่มันยังไม่ restock มันจะ restock ทุกๆ ห้า นาทีหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ โอเค อย่างแรกเลย หายังไงบ้างก็ผมแนะนำน้องต้องมาทำ quest ทุกๆ ครั้งเลยนะ เพราะว่า quest ไอ้พวกเนี้ยมันจะรีทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ถ้าเกิดน้องทำเสร็จ มันก็จะมีทั้งหมดประมาณ สองหรือสาม quest ที่ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่า quest มันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่หน่อยนะ ถ้าเกิดแบบน้องทำไปเรื่อยๆอ่ะ สมมติผมรับอันนี้มา อันเนี้ยมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ มันให้ไปส่งของแค่นั้นเลยนี่ แล้วเราก็ถือเอ่อจดหมายไปแล้วก็เราก็ตามไปได้เลย เห็นไหมระหว่างนี้เราก็สอดส่องดูเอ่ อพวก mutation ที่มันติดคิวปิดกับติด Lonely เลยนะ โอ้แล้วเราก็มาส่งกับเขาเลยปุ๊บ อ่ะ quest เสร็จแล้ว อันนี้ก็ค่อนข้างจะง่ายนะสำหรับ quest ส่งจดหมาย แล้ว quest ต่อไปจะเป็น quest เอ่อหาคิวปิดสิบห้าตัว แล้วก็หา Lonely อีกสี่ตัวนะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยาก ผมแนะนำสูตรหาอย่างนี้เลยนะ ก็คือน้องวนรอบเกาะแรกก่อนเลย เดี๋ยวผมจะพาวนรอบเกาะแรกก่อนนะ ปุ๊บ ขออนุญาต ขออนุญาตเช็คก่อนแป๊บนึง ซึ่งคนมันเยอะผมแนะนำไปหาเซิร์ฟคนน้อยๆก็ได้ จะได้ไม่ต้องแย่งกันนะนะ หรือใครมีเซิร์ฟส่วนตัวก็สามารถไปเซิร์ฟส่วนตัวได้ มันจะสะดวกสบายกว่า อันนี้ผมจะมาอัดคลิปในช่วงเซิร์ฟ public นะ เพราะว่าเผื่อคนไม่มีสตังก็สามารถหาได้แบบเร็วๆ โอเค เราจะทำการจุดเริ่มต้นเดี๋ยวผมจะพาไปจุดเริ่มต้นที่เมืองทะเลทรายแล้วกัน ระหว่างนี้เราก็หาไปก่อนนะ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย เนี่ยปลา scorpion มีไหมคิวปิด เฮ้ย ไม่มีเลยเหรอ อ๋อมีนี่ไง อ่า มีแล้วหนึ่ง โอเค Lonely ก็มี อ่ะ เราก็จับไป มีโอกาสได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ถ้าได้มันจะขึ้นเป็นรูป Vticket เลยนะ ไม่ได้ อ่ะ ผมไป Lonely ดิ โรเอ้ย Lonely ไปเนี่ย Lonely มันมีโอกาส นี่ไง ได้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  Lonely มันมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เรียบร้อย เห็นไหมได้มาหนึ่ง Vticket ก็มันมันได้น้อยอยู่อะแต่เราต้องขยันขยันหาปลา เอาง่ายๆ โอเค เราจะเริ่มจากทะเลทรายนะ เราเช็คทะเลทรายให้เรียบร้อยนะ เราก็จะวน loop ไปเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าวน loop ยังไง ก็คือทำการมาจุดนี้ก่อนหาก่อน ถ้าเกิด โอเค ตรงนี้มันไม่มีแล้วหรือว่ามันหมดแล้วก็ทำการแจวเรือไปได้เลย ไปทางเกาะแรกเลยนะ ถ้าน้องออกซิเจนจะหมดก็เติมแล้วก็ไปได้เลย เราก็จะวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ วนไปจนจนถึงอ่า Spirit Root เลยนะ ดูตรงนี้ก่อนสิ อ่า มีแล้ว ตรงเมื่อกี้ เมื่อกี้มันไม่มีเนี่ย นี่มันมาแล้ว โอเค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มา จะได้หรือเปล่า ไม่ได้ แต่ได้เป็นกล่องแทนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเก็บกล่องดูแล้วกัน มา ปุ๊บ เรียบร้อย ได้เป็น fish bone ให้ตายเถอะ โอเค ดูข้างบนด้วยนะ อ่าไหมข้างบนก็มีพยายามเช็คๆหน่อยนะ โอเค ขออนุญาตยิงเลยแล้วกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติด ให้ตายเถอะ ตรงนี้ก็มีนะ พยายามเช็คเช็คให้ทั่วๆนะ โอเค ถ้าเกิดเรามองอย่างนี้ไม่เห็นแล้วเราก็ทำการย้อนกลับเลย มา เราก็จะไปที่เกาะแรกเลยนะ เกาะแรกเราก็วน ผมแนะนำถ้าเกิดเรามาจากทะเลทรายเราจะวนทางด้านขวาก่อนนะ แล้วก็ไป loop ทาง Spirit Route เลยนะ อ่ะ เราเรามาเฉียงเฉียงทางซ้ายก่อน ซ้ายเรามองไกลๆแล้วมันไม่มีก็ไปทางขวา เช็คดีๆนะ ข้างบนก็พยายามเช็คนะ นี่นี่ข้างบนตรงนี้ ไม่มี โอเค ถ้ามีจะมันจะสว่างสว่างหน่อย ผมแนะนำให้เปิดกราฟิกให้สูงที่สุดเลยนะ ไม่มีแล้วตรงนี้ อ่า มีตรงนี้หน่อยนึง คิวปิด น้องต้องรีบ ต้องรีบหานะ ถ้าเกิดน้องเป็น เซิร์ฟ public มันอาจจะแย่งกันนะ ไป แล้วเราก็วนไปที่ Spirit Route ได้เลย เออ ผมลืมบอกไปเรื่องแมงกะพรุน แมงกะพรุนสีมันออกจะคล้ายๆกับคิวปิดนะ ก็พยายามมองให้ดีๆนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนี้มันมีหรือเปล่า ตรงนี้ผมจะแนะนำนี่ไง เจอแล้ว คิวปิดแน่นอน นะ กดเลย ไม่มีตั๋ว ตั๋วไม่ออกว่ะ ค่อนข้างที่จะยากน่าดูเลยเนี่ย โอเค ข้างในผมจะไม่หานะ เพราะว่ามันจะเสียเวลาไปนิดหนึ่ง ผมแนะนำให้หาเฉพาะข้างบนเฉยๆ แล้วก็ข้างหลัง อ่า คิวปิดอีกแล้ว สวยเลย มีไหม ขึ้นไหม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่มีเลยว่ะ ทำการย้ายเซิร์ฟแล้วเราก็ loop ไปที่เดิมนะ ก็คือเราก็จะไปจากจากจากตรงนี้ อ่า Spirit Route ก็จะไปทางด้านของเมืองแรก แล้วก็จะไปทางทะเลทรายนะ ผมก็จะทำการรีเลยแล้วกัน แล้วก็ทำการไปที่เซิร์ฟเวอร์ ทำตามผมได้เลยนะ แล้วก็ไปที่อ่า number of player ตรงนี้นะ ให้กดอันอันแรกเลย ascending ปุ๊บ มันก็จะเลือกแค่คนที่น้อยๆอยู่ในเซิร์ฟนะ แล้วทำการกดสุ่มไปเลยได้เลยว่าจะไปทางเซิร์ฟไหนนะ เราเลือกคนน้อยมันดียังไง มันดีตรงที่เราจะไม่ต้องแย่งกันหาปลาคิวปิด เพราะส่วนมากเขาก็จะหาปลาพวกคิวปิดกับโลลี่กันหมดอะนะ มา โอเค โว้ เยอะอยู่นะ นี่คิวปิดอีกแล้ว ทำการยิงได้เลย โอเคเราก็มาถึงที่เกาะแรกแล้วนะ ก็เจอคิวปิดพอดีเลย มาขออนุญาต ยิงสักทีหนึ่งโอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ผมนี่มันดวงเกลือจริงๆ แล้วก็วนไปทางด้านซ้ายนะ เออโอ้โห โหเต็มเลยว่ะคิวปิด เห็นปะนี่คือข้อดีของการ reserve เพราะคนน้อยนะ มันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีเห็นไหมสามตัวสี่ตัวเลยตอนนี้ มา อ่า มีตั๋ว เฮ้ยผมต้องพยายามไม่น่าเลยอ่ะตั๋ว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  โอ้ย โอ้โห ผมลืม ผมลืมอีกแล้ว ก็คือพยายามเลี้ยงหลอดเขียวไว้ ได้ไหมรอบนี้ ไม่ได้ว่ะ ให้ตายเถอะ ไม่งั้นต้องกลับไปใช้ปืนแบบระดับกากๆเลยอะเนี่ย ระดับกากๆเลยอะ อืม เสียดายเลย มันขึ้นเร็วเกินอะไม่มีจังหวะให้แบบให้ผมเลี้ยงไว้เลยอะนี่คือข้อเสียของปืนดีสินะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เราค่อย อุ๊ย อ๋อ โอเค นี่เจออีกแล้วหนึ่งตัว อีกสองตัวตรงนี้ เราก็ทำการ อ่า คราวนี้มีตั๋ว เฮ้ย ผมต้องพยายามเลี่ยงหน่อย โอเค ได้ เรียบร้อย อันนี้จุดหนึ่ง นี่โรลลี่ อันนี้เราเก็บไว้ก็ได้นะ quest เราเสร็จแล้วก็เราก็ส่งก่อนเลยนะ ส่งก่อนเลย นี่ส่งเลยปุ๊บ อ่า ได้ตั๋วมาสามสิบ มันก็จะให้ quest มาอีก หาสิบเจ็ดคิวปิด แล้วก็หกโรลลี่ แล้วก็แคะไอ้ heart อ๋อหอย แล้วแคะหอยให้ตายเถอะ มันให้เราแคะหอยไอ้ rotate นั่นเอง โอเคแล้วเราค่อยไปหาหอยแล้วกัน แล้วก็ส่ง quest อันนี้ อันนี้ quest นี้ค่อนข้างง่ายเลยนะ อ่าได้มายี่สิบแล้วเราก็รับต่อเลย เรียบร้อย ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็วนไปทางทะเลทรายใช่ไหม พอไปถึงทะเลทรายปุ๊บ น้องก็ reserve หาใหม่ แล้วก็วนกลับมาที่เดิม loop เดิมเลย ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตยิงสักตัวสองตัวก่อนละกัน อันนี้คิวปิด มา แล้วก็โรลลี่ ไม่ได้ก่อนเนี่ย โอ้ยตายเถอะ โอเคสำหรับสูตรฟาร์มก็ประมาณนี้เลย ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ ไปละ
お前はもう。
死んでいる。